กูแซ่อยู่แล้วปั๊บ มึงยังมีปัญหากูอยู่ว่าดอทคำนิบุญเรื่องน้องมึง ซื้อปิยมิตรคำนิบุญ ฮะ มึงเขียนออกมาดอทคำนิบุญ กูกับบักปิยมิตรคำนิบุญน่ะเป็นหมู่กันเข้าใจไหม เมื่อกูตีกันอยู่โรงเรียนมันก้อย ไม่ขึ้นบ้านเฮียนพยาบาลวะ เห็นปะ มึงยังมีปัญหาอยู่ว่าคุย เอาไหมกูท้าความเก่าเนี่ย มึงมีปัญหาวะมึงมีปัญหากับกูวะ มึงได้แต่ยืนเมืองมึงเป็นเด็กน้อย มึงยังมีปัญหาวะ มึงเขียนออกมามึงอ่านออกมาดอทคำนิบุญ สันหมา อยู่เสือ มึงอยู่เสือปิยมิตรคำนิบุญจะฟ้าไอ้การ บอกไอ้วิทย์จะบอกเข้าใจไหม บอกสุมือจะบอกเข้าใจไหม มึงจะบอกเข้าใจไหม บอกมันออกมาบักดอทคำนิบุญน่ะตำรวจใหญ่มึงอุดรธานี เรื่องนี้ว่ะ ถามบักหลอดได้แก่ว่า สิเอาเรื่องบักซักเนี่ยนะ อดิศักดิ์ ธานีเนียม ยังไม่ใช่ว่าเห็นว่าเสลียดดอทคำนิบุญกำปั้นต่อกำปั้น เข้าใจไหม แค่นั้นแหละมึง